นี่สามหน่อ โอ้ยสวยงามเนาะพี่ฟิล์มสีทองอลามเลยค่ะพี่น้อง
สีทอง
สะอาดแล้ว สามโลสวยๆเลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาลุยป่าหน่อไม้พ่อพี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาหาหน่อไม้พ่อพี่น้อง
แม่นครับ
หน่อไม้ไผ่เกียบด้วยจ้าพ่อพี่น้องจ๋า
อืม
เบิ่งกอนี่
สวยๆเลย
พ่อพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นไม้ใหม่ที่เพิ่งค้นพบ เบิ่งหน่อไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยพ่อพี่น้องดูมันจ้ะ
อืม
นี่แบบนี้พี่ทางพี่ กอ พี่พี่พี่ พี่จ้ะเบิ่ง
อืม
บ่รู้ว่ากอนี่สิมีจักหน่อยังบ่ทันได้เปิดพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
เอ้า เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน เอา เอามีดอันนี้ก่อนพี่พี่แทงแทงเบิ่งก่อนเผื่อเพิ่นมีหน่อนางดิน
แม่น
มาเบิ่งกันว่าสิหน่อยหลายส่ำใด สับจ๊วดๆจ้างานนี้ นี่จ้ะ เปิดเรียบร้อยให้พี่น้องเบิ่ง สีทองอลาม สวยมากให้พี่น้อง นี่อยู่เจอเพิ่มเบิ่งพี่พี่ หน่อสวยมากนี่
คือ สีทองเลยครับ
อยู่ฟากพี่พี่อีกหน่อนึงพี่จ้ะ พี่พี่
โอ้ย งามๆเลย
ว้าวพี่น้อง หน่ออ่อนๆเลยพี่ อือหือ มีหน่อเดียวนี่บอกก่อน
อืม
เบิ่งกอแรกเฮาจักหน่อพี่พินถึงดูโอ้ยพี่น้องงามคักหน่อสีทองทองเลยเหมือนงาช้างเลยพ่อพี่น้องจ๋าสำนี้พอดีแซ่บพ่อพี่น้อง
อืม ห้าหน่อ
อ่อนๆนี่จ้ะ เสียมคมๆเด้อพ่อพี่น้องสับจวดๆอ่าได้เสียมมาจากพ่อเคนเด้อพ่อพี่น้อง <laughs> อ่ะ ใส่กระสอบไว้เดี๋ยวกลับไปกอต่อไปกันจ้า นี่ก็สิถมเด้อจ้าพ่อพี่น้อง เอาแล้วแล้วก็สิถมไว้เพื่อจะได้ขึ้นอีก ถมถมไปสิ เอาใบขึ้นถม
นี่ไงน้องอิ๋วเจอเร็ว
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วสีทองเลย
ย เอาเปิดดูจ้า
อืม อืม
ป๊าดพ่อพี่น้อง หน่อทองเลย
อืม
โอ้
สวยงามครับ
จ้าพ่อพี่น้องเปิดเสร็จเรียบร้อยอันนี้กอน้อยเด้อจ้าพ่อพี่น้องเพิ่นก็เลยมีหน่อเดียวอ่ะลุยเลย อีกหน่อหนึ่งสูงแล้ว มาพ่อพี่น้องจ๋า มากอที่สาม ลุยกันเลยเห็นแต่หัวน้อยๆเอาเปิดเปิดเปิด โอ้โห
อืมหัวไหนครับ
เปิดเปิด มาเบิ่งกันว่ากอที่สามเราก็จะมีโอ้โหเยอะมากเลยพี่ฟิน
อุ้ย
หน่อสีทองทอง เห็นแต่หัว ทางผมพี่ฟินสองหน่อ
นี่บ่ อืม
เต็มเลย สี่หน่อแล้วนี่ก็ได้
สี่หน่อหมุนเดียวกันเลยครับ
อืม หน่ออ่อนๆเลย
ฝั่งนี้
นี่จ้ะข้างนี้ เจอเพิ่ม อ่าฮะ
อืมพอดีเลย
สวยมาก เปิดทั้งกอค่ะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยพุ่น ทางพุ่นก็ได้มาลุยกันเลยจ้าสับจวด หัวเพิ่นอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ เอาได้อยู่ปะ
อืม
โอ้ยเบิ่ง
อุตุ
หัว งามเด้อแต่ว่าอ่อนเด้อนี่สีทองอลามเลยนี่จ้ะแต่ว่าเพิ่นถืออันนี้
อืม หัวเพิ่นลงไปข้างล่างครับ
สวยมาก เอาเสร็จแล้วก็ถมได้จ้าพ่อพี่น้อง ผลงานกอนี้กอเดียวพ่อพี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้ย สวยมากสีทอง สวยมากพ่อพี่น้อง น่ากินมากเลยคุณจ้ะ เบิ่งกอนี้ เบิ่งหน่อนี่จ้ะ งาช้างเลย ขาวเลย กอเดียวเท่านั้นมาพี่ฟิใส่กระสอบกอนี้เยอะมากจ้ะ โอ้ยสวยงามเนาะพี่ฟิล์มสีทองอลามเลยพ่อพี่น้องอ่ะ
สีทอง อ่อนๆ
อ่อนๆจะเป็นหนึ่งแซ่บๆเลยจ้ะ
อืม
เสร็จไปหนึ่งกอไปกอต่อไปกันจ้า นี่จ้ะ มาอีกหนึ่งกอค่ะพี่น้อง กอใหญ่แล้วนะกอนี้พี่ฟิล์ม
อืม
มีหน่อสูงพร้อมสองหน่อ มาแต่ว่าเราสิบ่เอาหน่อสูงเราสิเอาหน่อนางดิน สีทองทอง มามาเปิดคือเก่าจ้าพี่น้องมาลุ้นกันว่ากอนี้จะมีจักหน่อโอ้โหเปิดมากัน พอเลยเนาะพี่ฟิล์ม หน่อบักอ้วนเลยค่ะพี่น้องพูดอีกจ้ะ เปิดก่อนจ้ะ มาลุยเลยจ้ากอนี้ ครับจวดๆเปิดเรียบร้อย อันนี้สามหน่อ อืมก่อนนี้ก็พอได้อยู่จ้า หาหกหน่อสวยๆเลย นอน งามงาม
สีทอง
พากันมาอีกกอจ้าพอพี่น้องย่างมาอีกหน้อยนึงถัดกัน มีบอ เปิดเบิ่ง เปิดอีก เปิดก่อนอีกคือเก่า มีตั้งสามหน่อเลย ป๊าดโซนกันอยู่พ่อพี่น้องโพดโพ มาพ่อพี่น้อง เห็นน้ำตกจ้าพ่อพี่น้องอยู่กับพี่ฟิล์มกับสิพากันมาปอกอยู่น้ำตก พอได้ปอกได้ล้างเลยจากผลงานของเรา โอ้พอไปพากันแวะปอกล้างก่อนก็แล้วกัน
อ๋อ
น้ำตกสวยๆเลยธรรมชาติเลย เย็นคักเนาะพี่ฟิล์ม
เย็น
ใสมากเพราะว่าเพิ่นเป็นก้อนหินด้วยจ้ะ อากาศดีๆเนาะ
นี่ครับแต่สิบ่ค่อยได้ยินเสียงน้องอิ๋วครับผม เสียงน้ำ <laughs>
เอามาแต่ง เอามาล้าง อืมกำลังออก อืม สะอาดแล้ว <laughs> จ้ะแต่ว่ากลับบ้านไปก็สิไปล้างอีกรอบแต่ต้องเอาก๋วยขัดหมอคัด กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้องเอามานึ่งนี่เลยก็จะได้แบบนี้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้องนี่เลย อันนี้ก็คือผลงานของเราวันนี้จ้าได้ทั้งหมดสามโลพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับผม
น้องอิ๋วกะเอามานึ่งแล้วก็ซีนไว้แบบนี้เลยพ่อพี่น้องจ๋าอ่ะมื้อนี้ได้สามกิโลเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม่นไผสนใจเด้อแอดไลน์น้องอิ๋วมาได้เลยเดี๋ยวน้องอิ๋วสิทิ้งไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องสอบถามรายละเอียดกันได้มีสามโลเด้อจ้าพี่น้องฟ้าวเด้อช้าหมดอดเด้อจ้า
ครับผมมีจำนวนจำกัด
หน่อไม้ แม่นหน่อไม้อ่อนๆเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีมาขายให้พ่อพี่น้องเรื่อยๆนี่แหละจ้ะอ่ะ อ่าใครสนใจเนาะสอบถามรายละเอียดมาได้เลยแอดไลน์แล้วก็โทรมาได้เลยเดี๋ยวน้องอิ๋วสิแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋ามา
นี่ครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยจ้ะค่ะพี่น้องเนาะอิ๋วก็ต้องลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ว่าแม่นอย่างได้เมื่อยมือไหมเนี่ยเมื่อยแขนนะเนี่ย
เหนื่อย นักเด้นี่
<laughs> สามโลสวยๆเลยจ้า